จักรพรรดิราชวงศ์ชิง จักรพรรดิเสียนเฟิง จักรพรรดิพระองค์ที่แปดแห่งราชวงศ์ชิง จักรพรรดิเสียนเฟิง พงศาวดารไทยเรียก สมเด็จพระเจ้าฮำหอง เป็นจักรพรรดิพระองค์ที่แปดแห่งราชวงศ์ชิง เป็นราชโอรสองค์ที่สี่ของจักรพรรดิเต้ากวาง มีนามเดิมว่า อ้ายซินเจหลัว อี้จู่ หรือองค์ชายอี้จู่ ประสูติเมื่อปี พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ขึ้นครองราชย์ได้ทั้งๆ ที่มิใช่รัชทายาทองค์เอกที่วางตัวไว้ แต่ว่าพระองค์สามารถเอาชนะใจพระราชบิดาได้ด้วยการออกล่าสัตว์ และพระองค์ไม่สังหารสัตว์ที่มีลูกอ่อน นอกจากนี้ยังมีคนกล่าวกันว่าพระราชวรกายของพระองค์อ่อนแอมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ จึงมักประชวรบ่อยๆ ขึ้นครองราชย์ในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ทันทีที่จักรพรรดิเต้ากวางสวรรคตด้วยพระชนมายุ หกสิบเจ็ด พรรษา ซึ่งในระหว่างที่พระองค์ขึ้นครองราชย์ใหม่ๆ พระราชประเพณีจีนห้ามจักรพรรดิองค์ใหม่มีมเหสีหรือพระสนม และต้องไว้ทุกข์เป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด เดือน แต่ก่อนที่จักรพรรดิเต้ากวางจะสวรรคต มีพระมเหสีองค์แรกแล้วคือ พระชายาสโกตา ซึ่งสิ้นพระชนม์ก่อนที่จักรพรรดิเต้ากวางจะสวรรคต เมื่อจักรพรรดิเสียนเฟิงครองราชย์แล้ว ทรงสถาปนานางสโกตะเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินีเสียวเต๋อเซียน เมื่อผ่านช่วงไว้ทุกข์ไปแล้ว จึงมีการเลือกพระสนม โดยองค์ประธานคือ พระนางคังฉินไท่เฟย พระมเหสีองค์หนึ่งของสมเด็จพระจักรพรรดิเต้ากวาง ที่ทรงดูแลพระราชวังหลัง ซึ่งพระอัครมเหสีองค์แรกของสมเด็จพระจักรพรรดิเสียนเฟิงคือ พระอัครมเหสีหนิวฮู่ลู่ หรือซูสีไทเฮา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพระนางคังฉินไท่เฟย ในสมัยพระองค์เกิดสงครามฝิ่นครั้งที่สอง ซึ่งส่งผลให้เกาะฮ่องกงตกเป็นของจักรวรรดิอังกฤษโดยสมบูรณ์ และมาเก๊าตกเป็นของโปรตุเกส และกบฏไท่ผิง โดยหงซิ่วฉวน ซึ่งล้วนแต่ส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศและราชวงศ์ จักรพรรดิเสียนเฟิงมีพระมเหสีองค์รองอีกหนึ่งพระองค์ ที่ต่อมามีบทบาทอย่างมากในประวัติศาสตร์ภายหลังคือ พระมเหสีเย่เฮ่อนารา หรือซูสีไทเฮา พระองค์สวรรคตในปี พ.ศ. สองพ พันสี่ร้อยสี่ ด้วยพระชนมายุเพียง สามสิบ พรรษา ด้วยพระโรคที่รุมเร้าจากการกลัดกลุ้มในปัญหาของบ้านเมือง และจักรพรรดิองค์ใหม่คือ องค์ชายไจ้ฉุน หรือพระนามตอนขึ้นครองราชย์คือ จักรพรรดิถงจื้อ จักรพรรดิเสียนเฟิงถือเป็นจักรพรรดิพระองค์สุดท้ายของจีนที่มีพระราชอำนาจปกครองบ้านเมืองด้วยพระองค์เองอย่างสมบูรณ์ เพราะในสมัยต่อมาราชวงศ์ชิงอยู่ภายใต้การปกครองโดยพฤตินัยของผู้สำเร็จราชการมาตั้งแต่นั้น